ซึ่งถ้าพูดถึงโกเมนอย่างที่มิ้นบอกไปอะค่ะ เป็นเพชรสีแดงที่หลายคนชอบแต่จะหาสวยๆนะคุณผู้ชมยาก
อ๋อ
และเฉพาะจี้โกเมนแท้อย่างเดียวคุณดูค่ะ ชิ้นเดียว 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท
อ๋อฮะ
และดีไซน์ธรรมดาธรรมดามันเบาจังเลยอะพี่ขวัญ
ใช่นี
ใช่ครับ
ใช่ไหม่ นี่อันนี้ก็มีแบบจี้
วิอันนี้ 5,000 กว่า
แรงมาก
โอ
แล้วเห็นใน้เน็ตแบบนี้นะ 5-6 พัน รู้ได้ไงว่าของแท้
ใช่ใช่ใช่เราได้ชิ้นเดียวแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องซื้อแยกไม่ต้องซื้อเพิ่มพี่ขวัญมาเองก็จัดเป็นเซตกันไปเลยสิคะความคุ้มค่าก็คือบรรจุอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงย้ำกันอีกรอบนะคะที่เห็นจี้ตรงนี้ค่ะเป็นจี้โกเมนแท้ๆสีแดงลาวาสวยงามมากเป็นอัญมณีทรงพลังนะคะแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยเพชรสวิตแท้พี่ขวัญขาตรงนี้ก็คืออยู่ที่1 ถึง 1.2 กะรัต
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะซึ่งดูบนคอมิ้นค่ะอยากจะให้กล้องซูมใกล้ๆที่คอของมิ้นนะคุณผู้ชมคอ้มิ้นสวยเลอค่ามากคิดดูนะว่าเนี่ยสมมุติใส่ออกงานใส่ในชีวิตประจำวันอย่างที่มิ้นใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ยคือหรูดูดีมากนะพี่ขวัญ
โอ
ใช่ครับเพราะออกแบบมานะครับอย่างน้องมินเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาออกบอกว่าเหมือนกับพลุเหมือนกับดอกไม้ไฟที่แตกกระจายอยู่บนท้องฟ้า
ค่ะ อ่า ใช
ใช
ค่อยๆไหลลงมาใช่ไหม่ครับเพราะเราเล่นโกเมนสีแดงแก่ก่ำอยู่ตรงกลางแล้วนะครับมีประกายแดงๆเหมือนลาวา
่ ค่ะ อ่า
และเรายังมีการ ล้อมด้วยเพชรสวิตใช่ไหมครับพอเพชรสวิตสีขาวมันตัดกับสีแดงบนตัวเรือนที่เป็นสีทองเนี่ยมันดูมีค่ามัน
สวยอ่ะ สวยมาก
ใช
ดูแล้วมันแหมวันนี้ฉันมีความมั่นใจที่
่
จริงค่ะ
ฉันจะออกไปพบผู้คนหรือจะใส่เพื่อฟังโชคฟังชัยรับทรัพย์อยู่ที่บ้านแบบนี้แหละครับ
ใช่
อ่า
ซึ่งอย่างที่บอกอะค่ะ ปกติเฉพาะจี้โกเมนแท้ย้ำว่าตัวจี้ของเราเป็นของแท้
อือหือ
คุณจะไปหาซื้อเนี่ยหลายตังค์หลายพันนะ
ค่ะ
ใช
คุณผู้ชมแต่วันนี้ในเซ็ตของเรามี
่
7 ชิ้นเนาะ ตกเฉลี่ยแล้วเหลือชิ้นละ 170 บาท พี่ขวัญทำราคาแบบนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้โห
ได้อะไรบ้างเนี่ยพี่ขวัญ
มันเรียกว่าเราเป็นโรงงานใช่ไหมครับแล้วก็มี
อ่
ค่ะ
ปณิธานที่อยากให้คนไทยเนี่ยเราเป็นฮับของจิวเวลรี่
า ค่ะ
เราเป็นแหล่งเจียระไนพลอยเราเป็น
อ๋
ค่ะ
แหล่งทำเครื่องประดับหมายถึงประเทศไทยใช่ไหมครับ
อ ค่ะ
และเราจะให้คนไทยใส่ของแพงได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นต้องทำราคาที่คนไทยเนี่ยแต่งตัวได้สวยสมกับเป็นฮับของจิวเวลรี่แล้วเนี่ย
อ่า อ่า
มันยังต้องแสดงถึงว่าเรามีศักยภาพในการทำราคาให้ได้ที่คนไทยจับต้องได้แหละ
นี่
อ่
ครับ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเป็นความโชคดีจริงๆนะมิ้นวันนี้ใครที่เปิดเจอกันนะคะคุณผู้ชมค่ะโทรได้รีบโทรกันก่อนเพราะแบรนด์ช่างทองไทยเนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องประดับที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า
า
40 ปี
โอ
ใช่ครับ
อย่างที่บอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถือว่าเป็นแบรนด์เครื่องประดับที่ครบวงจรจะออกแบบดีไซน์คือสวยงามเลอค่ามากและให้ราคานี้ได้เพราะว่าเป็นโรงงานผลิตเครื่องประดับเองคัดสรรอัญมณีถึงแหล่งคือไปถึงเหมืองกันเลย
้ อ่า
ใช่ครับ
เราเห็นภาพพี่ขวัญเนี่ยไปถึงเหมืองนะคะแล้วก็ช่างเนี่ยมีประสบการณ์กว่า 40 ปีเพราะฉะนั้นฝีมือจะเห็นได้ว่าปราณีตละเอียดละอ่อคือคุณภาพทุกอย่างนะคุณผู้ชมแล้วยิ่งการรับประกันให้นานถึง
ใช
6 เดือน คราวนี้ที่คอมิ้นเห็นสวยๆ หรือตรงเนี้ยที่บรรจุอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดง จะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเป็นจี้ของแท้ของจริงพี่ขวัญขาน้อกจากใบ cer รองรับอะค่ะ
โอ ใช่
แน่นอนแล้วครับทุกครั้งผมต้องพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นว่าคุณผู้ชมเนี่ย เงินของคุณแท้พลอยของผมก็ต้องแท้
นี
นี่
นะครับวันนี้มา
่
อืม
ดูกันด้วยเจ้าเครื่อง Gem Tester นะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยเราจะนิยมใช้กันในโรงงานเครื่องประดับนะครับหรือร้านจิวเวลรี่เพื่อทดสอบอัญมณีเวลาเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ดูในอินเทอร์เน็ตหรือผ่านตามตู้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
มันก็แดงแก่ก่ำอย่างเงี้ย
ก็แดงแก่กำเหมือนก
ใช่ไหมคัรับดู
น
เออ
ประกายของเขาก็เหมือนกับของแท้นะแต่พอเราจี้เขาลงไปนะครับผมจะจดปากกาลงไปใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ นี่ อ่า
เข็มเขาก็ดิกมาคำว่า glass เห็นไหมครับขึ้น
ใช่
เฮ้ย
มาคำว่า glass
ใช่ใช่
มันไม่
มันได้แค่นั้นมันได้
มันเป็น
อ๋อ
แค่นั้น
แก้วเป็นกระจกเฉยๆว้าย
ก็คือการเจียกระจกขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ดูของช่างทองไทยนะครับที่คุณได้
นี่
อ่า
ไปชุดงามๆแบบนี้ในกล่องกำมะหยี่แบบนี้แล้วดูนะครับที่จี้ของเราผมจะกดไปที่หน้าจี้นะครับว่าจะขึ้นไปคำว่าอะไร
ค่ะ ดูกันนะคุณผู้ชมขา
เข็มไปไหนเข็มไปไหน
นี่
แท้ไม่แท้แท้ไม่แท้
อุ้ย
เห็นไหมครับ
แท้ไม่แท้
เข็มเขาจะขึ้นไปคำว่า garnet คำว่า garnet นะครับก็คืออัญมณีที่เรียกว่าโกเมนในภาษาไทยของเรานั่นเองนะครับมันจะขึ้นไปประมาณคำว่า
นี่
garnet เห็นไหมครับเข็มมันจะกระดิกขึ้นมานะ
อ่า
อ่
ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
า
อ่าใช่ใช่ใช่
GARNET ฝรั่งเขาเรียกว่า Red Garnet นั่นเอง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
มั่นใจได้ว่าในทุกๆเซตนะครับว่าจี้ของเราเนี่ยเป็นพลอยแท้ๆ
ค่ะ
อื
นะครับและการออกแบบเรียกว่าพิถีพิถันมากนะ
ม
ค่ะ
ครับ เนี่ยผมจะให้ดูพลอยดิบอีกนะครับ
คือจริงๆแล้วเห็นสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม
อ๋อ
มันต้องผ่านการเจียระไนนะ
ต้องบอกเลยว่าผ่านการเจียระไนซึ่งแต่เดิมแต่ดั้งแต่เดิมกว่าจะสวยงามเจียระไนออกมาเป็นแบบนี้พี่ขวัญมันเป็นยังไงแล้วส่องดูยังไงว่าเป็นของแท้
ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้
เนี่ย
คะ
คือมาจากเหมืองเลยใช่ไหมคะ
มาจากเหมืองนะครับอันนี้เราต้องเอามาไกลกันถึงประเทศแอฟริกานะครับแต่ทวีปแอฟ้ริกาเพราะว่าเขายังอนุญาตให้ทำเหมืองเป็นอุตสาหกรรมแล้วก็
โอ อ๋
อ่า
ความอุดมสมบูรณ์ของเขายังมีอยู่
อ
อ๋
เนี่ยเป็น
นี่
อ
เม็ดอย่างนี้นะครับสีแดงแก่ก่ำเห็นไหมครับเหมือนลาวาหรือเหมือนถ่าน
อย่างนี้เลย ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
หุงข้าว
ค่ะพี่
สวย
เลย
ขวัญ
เนาะ
แล้วเวลาดูแสงนะครับเวลาเราเจียระไนแล้วเนี่ยแสงมันจะผ่าน้
อ่ะสองโอ อุ้ยเหมือน
เนี่ยมันจะมีเหมือนลาวา
อ๋ออุ๊ย
แดง
ไหมครับ
อุ๊ย
ลาวา
เนี่ย
สวยเนาะ
จริงๆ
แล้วมันมีความลึกล้ำมันมีความสวยงามเวลาเขารับกระทบกับแสงเนี่ยมันประกายของแดงออกมาเนี่ยมันจะแดงอมส้มนิดๆมันทำให้มันมีเสน่ห์นั่นเ
ใช่ โอ้โหเนี่ย
อื
อง
มันดูทรงพลังมากเลยนะมิ้นอ่ะอันนี้ก็คืออัญมณีที่แบบว่ามาจากเหมืองยังไม่ได้แบบว่าแกะสลัก
ม ค่ะ
เจียระไน
ยังไม่ได้เจียระไ
ดีไซน์เจียระไน
เรียบร้อยยังไหมเพราะกว่าจะเห็นสวยๆอย่างนี้นะคุณครับผ่านไม่ต่ำกว่า
นใช่
20 ขั้นตอนนะ
โอ
ใช
ครับตั้งแต่เอาพลอ่ยดิบอย่างนี้นะ
้
อ่า
เอาผ่านเครื่องโกลนก็คือเอาไปโกลนรูปร่างมา
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องแต่งรูปร่างให้
อ่
อ่
เขาเป็นรูป
า
า
ไข่เสร็จแล้วไปตัดเหลี่ยมตัดเหลี่ยมเสร็จไปเงามาออกแบบเสร็จฝังทีละเม็ดเพราะเราฝังด้วยตัวโลหะเขาจับขึ้นมาไม่ใช่ติดกาวเพราะฉะนั้นมันเป็น
อืม โอ้โห อ่ะ โอ้สวยมาก
อ๋อ
แรงงานฝีมือที่เรียกว่าต้องผ่านมือผู้เชี่ยวชาญแหละครับ
ใช่เรียกว่าเรียงกันแบบเม็ดต่อเม็ดเลยคุณผู้ชมค่ะ
อืม